สวัสดีค่ะ TIP ชวนกินชวนเที่ยวค่ะ วันนี้ก็ชวนเข้าครัวนะคะ มาทำเมนูต้มยำหัวปลาเก๋าค่ะ ค่ะ วันนี้เราไปซื้อปลาเก๋ามานะคะ หนึ่งตัวกลางๆค่ะ ได้ทั้งหัว ได้ทั้งเนื้อ ได้ทั้งก้างหมดเลยค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาทำเมนู ต้มยำหัวปลาเก๋าค่ะ ค่ะ เขาก็หั่นมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีหัวปลาเก๋าค่ะ มีมะนาวสดนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีผงซุปต้มยำค่ะ อันนี้ช่วยให้รสชาติดีขึ้นมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ผงซุปต้มยำของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เอาที่มันถูกปากเรารสชาติที่เราชอบค่ะ ไม่ ไม่ ไม่จำเป็นต้องเป๊ะๆ อ่า ตะไคร้ค่ะ ซอยนะคะ มะเขือเทศค่ะ หัวหอมแดงค่ะ ข่าค่ะ ใบมะกรูด พริกแดงจินดา แล้วก็ตามด้วยเห็ดฟางค่ะ แล้วก็ต้นหอมซอยสำหรับโรยหน้านะคะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ ให้ใส่ผงซุปต้มยำ รสชาติจะนัวอร่อยมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะปรุงด้วยตามด้วยพริกทอดค่ะ เราก็จะไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็นำข่าตะไคร้ไปต้มก่อนนะคะ ต้มประมาณสัก ห้านาทีเพื่อให้รสชาติของน้ำตะไคร้น้ำข่าเขาออกเต็มที่อะค่ะ ส่วนต้มได้สัก ห้านาทีแล้วเราจะตักส่วนหนึ่งทิ้งก็ได้นะคะ เพื่อไม่มีการเยอะจนเกินไปในหม้อค่ะ เราเน้นน้ำตะไคร้นะคะ เราก็เลยใส่ตะไคร้เยอะๆค่ะ ต้มไปสักห้านาทีนะคะ ค่ะ หลังจากเราเคี่ยวน้ำตะไคร้ได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็พอจะใช้ได้แล้วค่ะ ส่วนเราจะตักตะไคร้ข่าออกหรือเปล่าแล้วแต่เราเลยนะคะ เติมพริกค่ะ มะเขือเทศค่ะ พริกแดงที่เราหั่นเราไม่ใส่ไปพร้อมกับข่าตะไคร้เพราะเราป้องกันการฉุนนะคะ จะไม่ จะไม่เป็นการรบกวนเพื่อนบ้านค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดฟางลงไปค่ะ หัวปลาเราจะใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ พอสุกแล้วยกขึ้นมารับประทานได้เลยค่ะ ร้อนๆถึงจะอร่อยค่ะ ค่ะ เนี่ย เราก็ตักข่าตะไคร้ทิ้งบ้างค่ะ เพราะว่ามันจะเยอะจนเกินไป เพราะเราใช้เวลาเคี่ยวสักห้านาทีแล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องต้มต่อในหม้อก็ได้ค่ะ ให้เหลือติดหม้อไว้บ้างเล็กน้อยนะคะ พอเป็นพิธีค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่ผงซุปต้มยำลงไปเลยค่ะ ผงซุปต้มยำก็จะมีรสชาติเผ็ดหน่อยๆนะคะ เปรี้ยวหวาน รสชาติคือเขาจะกลมกล่อมพอดีแล้วค่ะ ส่วนขาดเหลืออะไรเราค่อยเติมทีหลังค่ะ ก็นำหัวปลาที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ หัวปลาเก๋านะคะ หัวปลากระพงก็ได้ค่ะ หัวปลาช่วงที่เราใส่หัวปลาไม่ต้องคนนะคะ ตักใส่อย่างเดียวค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วค่อยคนนะคะ เราได้หัวปลามา รู้สึกปลาเก๋าเนื้อเขาช่วงเนื้อเขาไม่ไม่ ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่หัวเขาโตมากเลยค่ะ จะได้ช่วงหัวปลาเยอะค่ะ ค่ะ ต้มให้เดือดนะคะ พอต้มเดือดแล้วเสร็จแล้วเราค่อยมาชิมรสนะคะ เพราะว่าเราใส่ผงซุปลงไปแล้วรสชาติจะมีแล้วค่ะ ส่วนเราต้องการเค็มต้องการเปรี้ยวเผ็ดเราเติมทีหลังนะคะ ค่ะ เราเติมผงชูรสนิดหน่อยค่ะ สำหรับคนที่ไม่ทานไม่ใส่ก็ได้นะคะ ค่ะ เราก็คนได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ชิมเลยค่ะ ค่ะ จืดค่ะ เติมน้ำปลาค่ะ ปรุงรสไม่ตายตัวนะคะ เราชอบแบบไหน ชอบทานเผ็ด ชอบทานเปรี้ยว ชอบทานเค็ม ใส่ตามนั้นเลยค่ะ ค่ะ หัวปลาเริ่มสุกแล้วนะคะ <coughs> ชิมค่ะ ทำกับข้าวต้องหมั่นชิมนะคะ ค่อยๆปรุงแล้วค่อยๆชิมค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะทำการตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟนะคะ เนี่ยค่ะ สีสันน่ารับประทานค่ะ สำหรับคนที่ชอบหัวปลานะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ทานร้อนๆเลยนะคะ ยิ่งถ้าเป็นหม้อไฟได้ยิ่งดีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราทำได้หัวปลาเราทำได้ถ้วยใหญ่ๆถ้วยหนึ่งเลยค่ะ ที่เหลือเราก็เอาไว้ทำอย่างอื่นค่ะ เติมด้วยต้นหอมค่ะ ใครมีใบยี่หร่าใส่ก็ได้นะคะ หรือว่าผักชีใบเลื่อยอะค่ะ นี่เติมมะนาวนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยพริกทอดค่ะ เพิ่มสีสันให้น่ารับประทานมากขึ้นนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ เมนู ต้มยำหัวปลา ต้มยำหัวปลาเก๋าค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาต้มยำหัวปลาเก๋าค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะคะ การปรุงแต่งรสชาติอยู่ที่เราค่ะ เราชอบทานแบบไหนทำแบบนั้นเลยนะคะ จะได้ถูกปากเราค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมจนจบคลิปนะคะ เราก็จะมีเมนูใหม่ๆมาเสนอเรื่อยๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ